สวัสดีค่ะ
Got a go?
ทายที่เอ่ยอยู่ไหน อยู่อุดรจ้า <laughs> ตอนนี้แปลมานั่นเอารถมาใส่อันนั้นไอ อันแนวลากจ้ะเขาเจ้าเอิ้น tow bar เนาะภาษาอังกฤษภาษาไทยเฮาทุกท่านเข้าใจว่าเอิ้นจังไดจ้าตอนนี้อยู่อุดรนะคะเมืองพะเยาใส่สีเหลือง <laughs>
Action.
เออ ไม่ บ่ได้เอาไม้กันไอ้ไม้กันสั่นมาเด้อจ้าอาจจะ สั่นๆนิดนึงเด้อจ้าเด้อ
I want that one. But I can't have that one because you don't make sense of it.
Yeah, we can have that one. อันข้างบนนะจ้า12,000เห็นพ่อ ใหญ่อยากได้แต่ว่าบ่ต้องสั่งจ้ะถาบ่ไหวใจร้อนวัยรุ่นใจร้อน
That one. 12 and a half.
12,000เดียว
12,500.
Yeah,
And this one is
is 7,500.
to do me discount because you can't give me what I want.
อ่า ฮะ อ่า ฮะ
So I'm getting that one.
อันคันสิเอาข้างบนคือต้องหาอาทิตย์หนึ่งอือฮึ
5,000. I want to get that for free. You give me that for free.
Yeah.
How good's that? For free. So go walk out, show them the car.
อันนี้ เดี๋ยวเปาสิพาไปเบิ่งรถบัดนี้จ้ะ แสงอาจสิแบบสะท้อนได้เด้อจ้ะเด้อ
That's the girl where we are. I know where we are, but I don't want to say where we are.
อือ ฮึ อือฮึ เอาลูกสาวมาตกแต่ง
Can I just say, I'm not paying all their wages. It's in with the price. There's 5 people working on my car.
อื้อหือ
Where else can you go? You've got to love that. Where else can you go?
นี่จ้ะกำลังเห็ดเลยม่วนเลยจ้ะม่วนเลย นี่จ้ะ อัน สิกลับมาอีกเรื่อยๆอยู่เด้อจ้ะเด้อ
Ask them their address.
อันอยู่ถนนนี่ยังกะจ้ะเนี่ย
โพคานุสรณ์จ้า
ฮะ
โพคานุสรณ์
โพคานุสรณ์นี่เบิ่งเรื่องร้านจ้ะ นี่ค่ะ เฮ็ดบ่ซุแนวสิได้กลับมานี่ล่ะเพราะว่าหยัง เพราะว่า เบิ่งรถจ้ะลูกสาวผู้ให้ค่ะจะได้มาจัดการแปลงโฉมอย่างคัก โอเคจ้าเดี๋ยวอัปเดตนะคะว่าออกมาแล้วจะเป็นยังไง
Why is it red on?
Because I love it.
You love red.
อ่าฮะ
You love red.
อ่าฮะ
Okay. You love red. Are they Googling us?
Yeah.
Okay. So,
<laughs> เบิ่งด้วยจ้ากำลัง
you don't want them to get dirty. I'll use them off the floor.
ฮะ นี่จ้ะ
Hang on.
โอเคจ้า เสร็จสิ้นสมบูรณ์ Happy.
Yeah, it was until you made me dance in front of everyone.
เบิ่งดูจ้า เห็นป่ะจ้า 7,500 บาทรวมติดตั้งด้วย สุดยอดจ้าร้านนี้เลยจ้า สุดยอดที่ลีจ้า แล้วก็พนักงานน่ารักทุกคนเลย <laughs> นี่จ้าร้านใหญ่จ้ามา แบบบ่ได้จองเลยจ้าเฮ็ดรวดเร็วทันใจดีค่ะ
We just got to go and pick the trailer up now.
อ่าฮะ Yeah, โอเค นะ
New trailer coming soon.
Yeah, bye.